สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กับ ห้า วิธีแก้อาการ Burnout Syndrome ภาวะสุดฮิตของคนวัยทำงานเคยเป็นกันบ้างไหม ที่อยู่ๆ ก็รู้สึกเครียด หดหู่ ขาดแรงจูงใจในการทำงาน ไม่มีสมาธิ รู้สึกล้มเหลว เบื่อ ร่างกายอ่อนแรง ไปจนถึงหงุดหงิด โกรธง่าย อะไรๆ ก็ไม่ถูกใจสักอย่าง จนเกิดสงสัยว่า นี่เรากำลังเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า เพราะอาการที่ว่ามานี้เป็นอาการใกล้เคียงกับโรคซึมเศร้ามาก แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุป เพราะคุณอาจกำลังตกอยู่ในภาวะหมดไฟในการทำงาน Burnout Syndrome ภาวะสุดฮิตที่คนวัยทำงานหลายๆ คนก็เป็นกัน ลองมาดู ห้า วิธีแก้อาการ Burnout Syndrome กัน หนึ่ง พักผ่อน กลับมาดูแลร่างกายให้ดี เริ่มจากการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ พยายามเลี่ยงสิ่งเสพติด ไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่ หรือว่ากาแฟ อาจจะลองลาพักผ่อนเป็นช่วงสั้นๆ เพื่อให้ร่างกาย จิตใจ และอารมณ์ของคุณได้ refresh และคืนความสมดุลกลับมา ไม่แน่ คุณอาจจะได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ กลับมาก็ได้ สอง จัดระเบียบชีวิตให้มีคุณภาพ ลองจัดลำดับความสำคัญของงานและเวลาในการใช้ชีวิตและทำงานของคุณใหม่ เลือกโฟกัสงานตามความสำคัญ จัดตารางเวลาในชีวิตประจำวันให้ชัดเจน เช่น ตื่นเวลาเดิมทุกวัน กำหนดเวลาในการทำงานให้ชัดเจน ไม่ทำงานตอนที่เลยเวลางานแล้ว สาม ลดการใช้มือถือแท็บเล็ต และหาทางผ่อนคลายด้วยวิธีอื่น ลดการเล่นมือถือและใช้โซเชียลมีเดียอย่าง Facebook หรือ Instagram ออนไลน์ให้น้อยลง และลองหาวิธีผ่อนคลายทางอื่น เช่น อ่านหนังสือดูหนัง ฟังเพลง ออกกำลังกาย ปลูกต้นไม้ หรือเที่ยวในสถานที่ใหม่ อะไรก็ได้ทำคุณชอบ และพอได้ทำแล้วก็รู้สึกมีความสุข หรือจะลองนั่งสมาธิ ก็เป็นการผ่อนคลายที่ดี และยังช่วยฝึกจิตใจให้สงบสุขอีกด้วย สี่ ปรับทัศนคติในการทำงาน เรียนรู้ความสามารถของตัวเอง สังเกตและกลับมาทบทวนว่าคุณมีความสามารถในการทำงานอย่างไร ทำอะไรได้ดี อะไรที่ต้องพัฒนา งานแบบไหนที่เราชอบหรือไม่ชอบ ลองกลับมาทำความเข้าใจตัวเองอีกครั้ง และพยายามมองทุกสิ่งอย่างที่มันเป็น รวมถึงความเครียด ซึ่งเป็นตัวการสำคัญของภาวะหมดไฟ ลองมองความเครียดในแง่ใหม่ มองว่าเป็นธรรมชาติของการทำงาน เป็นสิ่งที่สามารถมีได้ เพราะการมีความเครียดในระดับที่พอดี จะทำให้คุณมีความใส่ใจในการทำงาน ทำให้ผลงานออกมาเป็นที่น่าพอใจ ห้า ปรึกษาคนอื่น ถ้าคุณยังอยู่ในระยะเริ่มต้นของภาวะ Burnout อาจจะลองคุยกับเพื่อนหรือคนรอบข้างดูก่อนก็ได้ ลองเลือกคนที่มองโลกในแง่ดี มีทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิต มองเห็นคุณค่าในตัวผู้อื่น และคุณพร้อมจะเปิดใจคุยกับเขา หรือถ้ายังรู้สึกไม่อยากคุยกับคนรอบตัวอยู่ อาจจะลองไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอย่างจิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยาดูก็ได้ เพราะบุคคลเหล่านี้มักจะเจอคนที่มีปัญหาคล้ายๆ คุณเข้ามาปรึกษาอยู่เสมอ ที่สำคัญเขาสามารถให้คำแนะนำจนคุณกลับมาเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจ มีไฟในการทำงานอย่างเต็มเปี่ยมอีกครั้ง ถ้าตามหาแรงบันดาลใจในการทำงานกลับมาได้แล้ว หรือรู้ตัวแล้วว่างานที่ทำอยู่ยังไม่ใช่ อยากหางานใหม่ที่จะไม่ทำให้คุณเกิดภาวะ Burnout อีกครั้ง ลองมาหาตำแหน่งงานที่ชอบ งานที่ใช่ จะได้มีไฟในการทำงานนะครับ ทำสิ่งที่ชอบ จะมีความสุขเสมอ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง สวัสดีครับ